วันนี้คุณแม่จะนอนกับใครนาน หลานสะใภ้เขามาแล้ว
โอ้ได้ที่แล้ว
ว้าวอะไรได้ที่แล้ว
เจ้าว่าแล้ว
บ่ทันมีบ่ทันมีหาสู อยู่ซื่อๆได้ไหม
มาแล้วครับ โอ้แสดง
ใจตัวมันต่างหาก
เบิดเวลาทำงานแล้ว
ครับผม
อาบน้ำไปนี่
เรียบร้อย
ฮะ
สูงสุดของแผ่นดิน
เดี๋ยวมื้ออื่นเอาเป็นเวลา
มีแต่จะเก็บ ไอ้พวก
วันศีลหนึ่งจังเอาหมากกับพลูมาให้เลาเนาะ
บ่กล้าเก็บ คันมีคนกิน
นำ
เฮ็ดแล้วไปมื้อนี้หลังคา
สุดยอดของแผ่นดินครับผม
เอาดาวเรืองมันจั่งรุ่งเรือง
เอาอิหยังสุดยอดของแผ่นดินเนี่ย
เอาพวงใหญ่บ่รึพวง
ก็คือจบไปแล้ว
คือพวงพอดีพวง
ฮะ
ง่ายๆจบไปแล้ว
ถือ
จบนี่แปลว่าหยังจบ
จบคือเฮ็ดแล้วเฮ็ดเรียบร้อยแล้ว เอานายห้างอำนาจ เพิ่นจัดเอาเลย
เอา เดี๋ยวแม่เพราะว่าช่วงวันศีล
โอ้
แม่สิสั่งมา
นายห้างใหญ่นายห้างอำนาจน่ะ
แม่ถวายทุกศีลเด้ ผมเอก แม่ถวายปู่นาคย่านาค
เอา
ก็จังว่ากัน
นั่งตัวนั่งก่อนนั่งก่อนสัมภาษณ์ก่อนจักบาทแน่นี่ นี่
จะดาว
ซ้ำคุณแม่
บ่จบสิ
บ่จบแล้ว
สิเอาจอพี่สิเอาจอพี่สิกระบอกได้ไหม
นี่นี่ นี่เห็นไหม
อ่านภาษาอังกฤษบ่ค่อยออก
คุณแม่เรากำลังเทเลโฟนอยู่
ติ เดี๋ยวแม่เดี๋ยวคุยส่วนตัวก่อนยับไปนั่งข้างในก่อนคุยส่วนตัว
เอา ยับไปทาง เอา
คุยส่วนตัวทาง
โอ้สิคุยโทรศัพท์ก่อนบ่
ห้ามใกล้กันเด้อโควิดเด้อ
ใช่ใช่
โอ้
ห้ามใกล้กันเจ้าไปนั่งที่พุ่นเดี๋ยวคอยนั่งอยู่นี่
ปาดว่าสิทำ นี่แม่สิ
เดี๋ยวจังถามเดี๋ยวจังถามคุยกับ เอนจิเนียร์กาก่อน
โอ้
อินจิเนียร์กาดนายกาดสูงโคตรครับผม
เออ เอนจิเนียร์กาดแม่ พี่น้องถามมาหลายนะ อยากรู้ว่า สิเป็นบ่
ผู้นี้เป็นผู้ใดสิ ที่จังไดเอาผู้ใหญ่บ้านจัดไป
เออพี่น้องอยากรู้ว่าเป็นผู้ใดซั่นเด้ไปจังไดมาจังหยังก็ว่า
ครับผม
อืม
อยู่ละหมู่นี่ล่ะอ้อมแอมเราหมู่นี่ล่ะ
ปาดนี่ครับ
บ่ค่อยอยากให้ชาวโลกรู้จักครับ
โอ้เนี่ย
ผมเก็บหัวไว้มือผม10 นิ้ว
อันนี้เวลาเฮ็ดงานเสร็จแล้วครับจะประมาณนี้ครับนี่
ครับผม
เริ่ม บานแววแล้วครับ
แต่ละมื้อบ่กินหลาย
อิน หื
บ่กินหลาย20 บาท
แม่นบ่20 บาทจักเที่ยเลยนี่
โอ้ยหลายเที่ยมันต่างหาก
กินเทื่อละ20 บาทแต่ว่าหลายเที่ย
ก็แล้วแต่พวกเจ้าสิคิดเอา คันบ่เป็นงานข้อยบ่กิน คันเป็นงานข้อยสิกินแหน่แบบว่า
เอา หมายถึงว่าคันบ่เป็นงานบ่กินแปลว่าหยังคันอยู่ซื่อนี่คือบ่กิน
นอน
คันเฮ็ดงานคือกิน
ครับผมเล่น YouTube เบิ่งไลฟ์เบิ่งแชร์กดเบิ่งผู้นั้นกดมาผู้นี้เข้าไปโอเคจบ
โอ้ โอ้ประมาณนี้บ่
ยังว่าท่านประมาณโหดกักก็ห่างอีก
โหดแบบไหน โอ้ยอย่าว่าเถอะเว้ย
ตาลกคือซื้อหาสู
อืม
ข่อยก็นอนเบิ่งข่อยก็ฟังข่าวเลยประเทศเฮามันเป็นจั่งใดประเทศเมียนมาเป็นจั่งใดระบบ
โอ้
แต่ก็บ่อยาก ของระบบของผมนี่ผมมักเบิ่งก็ระบบพวกการเมืองนะครับ โอเคจบ
โอ้สายทหารตัวนี้สายการเมืองอะ
ครับผม
มักขนาดที่เจ้า
โอ้ยสุดยอด
โอ้ที่สุดของแผ่นดินอีกดิ
ครับ ความรู้ข่อยว่าหลายคันความรู้ข่อยหลายจักข่อยสิเป็นอิหยังต่อไป
โอ้ โอ้ นี่ครับน้องชายแท้ๆคุณแม่สุภาพนามวงศาครัวลำเพลิน
สุดยอด ของแผ่นดิน
เจ้าต่อกับแม่บ่ก็พูด เป็นน้องชาย
ยันหัวกันออกมาครับ
ยันหัวกันออกมา
สาธุสาธุสา
ป๊าดแสดงว่าคุณแม่สุภาพแล้วเจ้าแม่นบ่นี่
ครับผม
ชื่อว่าชื่อหยังก่อชื่อ
นายกาดสีแหงโคตร
โอ้
กอไก่สระอาจอจาน สอเสือไม่ใช่สอบอฤาษี ไม่ใช่รอรอโอ้ยข่อยดันลิ้นบ่ว่าข่อยจบป.4 คาบเส้นนะครับ
นายกาดสีแห่งโคตรครับ ป๊าดน้องชายคุณแม่สุภาพครัวลำเพลินนี่เปิดโตแล้วเด้ครับนี่
ครับ
ตอนนี้พักอยู่ไสบัดนี้
อยู่ข้างหลัง
อยู่หลังบ้าน
ของคุณแม่
สุภาพครัวลำเพลิน
สุภาพ ครัวลำเพลิน
เฮ็ดหยังอยู่แนวอยู่อะหมายถึงว่ามีหน้าที่หยังเจ้า
ผมแล้วแต่ผมเป็น ผมง่ายๆคือว่าผมระบบที่ว่าผมบริการ มักหยังเดี๋ยวจัดให้
ห่วย
ซ้ายขวาข้างหน้าข้างหลังก็ซ้ายขวาพ่อจบ
โอ
เพราะว่าผม้เคยหลบมาผมเคยหูผมเคยอยู่ในหลุมอยู่ในเบิ่ม
โอ้
จบง่ายๆ
มันเกี่ยวกันหยังกับอยู่ในหลุมในเบิ่มบัดนี้ ความทรหดอดทนบ่
โอเคครับ
โอ้
ต้อง
ป๊าดจั่งซี้ก็มีครับน้องชายคุณแม่สุภาพครัวลำเพลิน ผู้ต่อกันโดยตรงเลยครับนี่
ครับ
ตอนนี้คุณแม่เราบ่ว่างครับเราอยู่ข้างใน
ครับผมจัง
คารับโทรศัพท์อยู่
เพิ่นสิมาว่าดอก <laughs> เพิ่นสิมาบอกดอกว่าน้องเป็นผู้ใดมันจันหัวหลังมาสมัยเรียนโรงเรียนบ้านสามเหลี่ยม
โอ้เอาอีกแล้ว ลง
โรงเรียนนี่สนามบิน ทางรถไฟอยู่หันแต่ก่อนสนามบินขอนแก่นอยู่ไสครับถามผมนี่
โอ
ผมยังเกิดทันเนาะ
้ โอ้รู้จักเบิดเนาะเจ้าเนาะ
เอาผมปีชวด03นะครับ
เจ้าพ่อขอนแก่น
ของแท้ก็ผู้ใหญ่ก็จัดมา
เคยถีบสามล้อบ่ก่อ
บ่
<laughs> โอ้เป็นช่างใหญ่ขึ้นมาเป็นช่างเลยบ่ ด้วยประสบการณ์บ่
ปริยายอาจที่ปริยายเนี่ยอะไรบุ ไอ้เคยสอน เคยไปฉาบปูน สังไอ้กล้องสังไอ้สุพลใหญ่ของไอ้ของเอภาพเนี่ย มึงไปฉาบปูนมือละ60 บาท
ลุงสุพลเสียงโคตรนี่
ครับผม
ผู้ใหญ่บ้านตั้งแต่สมัยเรียนก็ไปนอนอยู่ บ้านเราอยู่สามเหลี่ยม
ครับผม บางคนแล้วอันเชื่อว่าอิหยังก็ไอ้สายหวานอิหยังก็ใครเอื้อนทุ่มมือ
โอ้ยสายหวานแล้วนี่แหม
<laughs> สายหวาน
ก็สายหวานคักแล้วนี่แหม
ข่อยก็เลยไปฉาบไปฉาบไปฉาบไปเขาให้ไปฉาบนะให้ไปฉาบใต้ฟ้าเด้ ว่าซุ่มเก๊กนี่ ซุ่มเก๊กซุ่มจีนเขามาจ้างเขาดอก
โอ้
<laughs> บ่แม่นบ้านเฮาถือมาจากโอ้ยคัน <laughs> บ่ทันข่อย ข่อยก็เลยไปฉาบจับมนต์โอกโลกให้ข่อยมื้อละ60 บาท ได้หลายกว่าหมู่ว่ะ เขาเจ้าได้50 บาท 55 บาท 43 บาท
เจ้าก็ได้หลายกว่าหมู่
จับกลางได้ 33 บ่ฮู้ บัดนี้เขาเจ้าก็เลยเว้าภาษา ภาษาข่อยก็เลยว่า แต่ก่อนข่อยก็บ่ค่อยฮู้จักภาษาอังกฤษเนาะ โอ้ย หาสู่ภาษาจีน ภาษาเก๊ก เขาเข้ามาตั้งหลายหลายก่อนแล้ว บัดเว้าไปเว้ามา ฟังไปฟังมา ฟังดูต่อดูซะแล้วบัดเนี่ย
เอา โอ้
เอาดูต่อดูซะแล้วบัดนี้
เป็นจั่งใดบัดนี้
มานี่ มานี่ มา come on มึงมานี่ดู ก็เลยบอก อันข่อยก็เลยฮอดภาษาฝรั่งเลยว่ะ
โอ้
โคตรโหดของแผ่นดินแล้ว
แสดงว่าตอนนี้นี่ใกล้สิได้ฟิวจักหน่อยแล้วตัวนี้ แม่นบ่นี่
ทันได้
บ่ทันได้ถึง แต่ตอนนี้พอ 20 บาทไปนี่
20 บาทเนี่ย
โอ้ย
20 บาท
แสดงว่ามื้อนั้นบอกเลขเพิ่นบ่ถืกนี่ กินไปบ่ต่ำกว่า 60 บาทแท้เลย แม่นบ่
เอา ภาษีมูลค่าเพิ่มก็ต้องกลับตัวคัน
โอ้ย เห็นบ่เพิ่นคอมเมนต์เข้ามาว่าเอนจิเนียร์กาดบอกเลขบ่ถืก คือมั่นใจคักแท้
ถามทุกค่ายดู อย่าถามข่อย
ถามทุกค่าย ค่ายใด
ทุกค่ายแอดมินทุกคน
โอ้ อาจารย์ อาจารย์ทุกสำนักบ่
ทุกปลวก มันมีอยู่จอมปลวก คือข้างล่างจบ
โอ้ เป็นเลขน้ำมนต์นี่แหละเขาถืกเนาะ อันนี้บ่แม่นเลขน้ำมนต์แล้วครับ <laughs> อันนี้มาจากปากเอนจิเนียร์กาด โอ้ย
ของแท้เด้นี่
บอกเลขบ่ถืกซ้ำ
บ่ถืก
นี่ครับ
มื้อนี้ อ้ายเราบ่ให้
มื้อนี้หลังจากเฮ็ดงานแล้วครับ เพิ่นเฮ็ดหลังคาครัวเสร็จแล้ว โอ้ มื้อนี้มาเปิดโต นี่คือน้องชายคุณแม่สุภาพครัวลำเพลินครับ
ถูกต้อง
สิถามก่อน หลานสิถาม สิเอาบ่เข้าช่อง อยากได้บ่เข้าช่องยูทูบเบอร์
ข่อยคือขี้คร้านย่างหาเดี๋ยววะ
โอ้
เดี๋ยวข่อยสิจัดเอง เดี๋ยวจังตั้ง เดี๋ยวตั้งให้ เอา เดี๋ยวคอยสแตนบายได้ไหม
บ่
สแตนบาย สแตนบาย
คุยกันกับหนุ่มโจ โทรหากัน คิดยากตอนสินำ เอาตรงจริงๆ แล้วคือสิให้เป็นพระเอกช่องผู้ใหญ่บ้านก่อน
เอา
ดาราช่อง
นี่นะก็สิเขา
เอาบ่เอา คันเอาต้องมีข้อแม้เด้ ต้องมีข้อเสนอ คันเอาเป็นดาราช่องนี่ แต่ว่าคันได้เป็นดาราช่องผู้ใหญ่บ้านเนี่ยมีแต่แนวดีๆ เด้ครับ อยากได้โทรศัพท์ก็ได้ อยากได้รถก็สิได้
โอเค
อยากได้เงินเดือนก็สิได้เด้บัดนี้ต่อไปอะ แต่ว่ามีข้อแม้ว่า สิมาหวานอย่างเดียวแบบนี้บ่ได้เด้ สินำหาโตนี่แต่ละมื้อนี่ แม่ม
เคยไป
ฮอดเวลาถ่ายคลิป ใส่ล่ะ ดาราช่องผู้ใหญ่บ้าน
ให้ข่อยถือกล้องก็ได้พอจบ
<laughs> โอ้ย เอาแล้วบัดนี้ พี่น้องครับ เบิ่งเอา
หมด
ย่านมีข้อแม้นี่บ่กล้าเลยบัดนี้ บ่กล้ารับปาก
เดี๋ยวคอยสแตนด์บายก่อน สแตนด์บายคอย
โอ้
คอย คอย คอย
แสดงว่าต้อง
ประมาณเดี๋ยว
ไปนอนคิดก่อน
โอเคครับ
แม่นบ่
โอเคครับ
โอ้ โอเคครับผม นี่ครับ พระเอกช่องใหม่ผู้ใหญ่บ้านสายจวด <laughs> แต่ส่ำนี้ก็ทันได้รับปากครับ เพราะว่ากำลังสิได้ฟีลแล้วครับนี่ คิดยากยามสมมุติว่าเป็นพระเอกช่องไป
เกิดมาบ่ ฟิวส์ขาดมีบางสองสามเทื่อซั่น
โอ้ย แม่นบ่น้อ
แม่นแล้ว
อย่าหาเว้าหาว่าหลาย
มองข้ามข่อยนะ
บ่ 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 อย่ามาหาตั๋วเด็กน้อย
โอเคครับ ขอบคุณครับ
มาหาตั๋วผู้ใหญ่บ้าน
เอาตั๋ว
บ่แม่นว่า ฟัง ฮอดยามผู้ใหญ่บ้านนำหาโต ฟังแหน่ ผู้ใหญ่บ้านนำหาโตก็
มีสองหูเนาะครับ
นำหาโต โอ้ย พระเอกช่องข่อยไปไสน้อ ผู้ล่ะไปหวานอยู่สี่แยก อยู่สามแยก บ่ได้เด้
บ่ไป บ่กิน
หรือก็ฮอดยามมาแล้วครับ พระเอกช่องผู้ใหญ่บ้านสายจวดลำเพลิน Official ให้ผมเฮ็ดหยังครับ
ประมาณนี้เห็นบ่
จังซี่น่ะ โอ้ย
เว้าเพียงนั้น
ก็บ่ฮู้แล้ว <laughs> โอ้ย
หลาน
จ้ะล่ะ
แต่อาจสิมีเนี่ย แต่บ่มีคำหยาบดอก น่าฮู้อยู่
โอ้
สุดยอดของแผ่นดิน
เออ
คนเก่งของแผ่นดินเนี่ย ว่าง่าย
ปาดโธ่
ยืนก็ยืนได้
เอาจังซี่
ยืนได้
สิให้พิจารณาก่อนจัก 3 มื้อเด้อ ตัดสินใจเบิ่ง
ให้หน่อย
ตัดสินใจเบิ่ง คัน 3 มื้อนี่ คันบ่โอเคก็สรุปว่าบ่ให้เป็นพระเอกช่อง
โอเค
คันโอเค
โอเค
ก็ต้องมีข้อแม้ตามที่หลานบอก
โอเคครับ
รับปากเนาะ
โอเคครับ
เอา รับปากแล้วก็จวดจาดฟ้าบึ้มก็ไปตั๊ว พักผ่อนตั๊วเนาะ
เอา
เอาเบิดแล้วแหม เบิดหน้าที่แล้วแหม
ข่อยก็สิขอเนาะ
ขอหยัง
เงินจัก 20 บาท
<laughs> บัดสิไป
ของเงินจัก 20 ไปแก้เหล้าขาวนะ
เบิ่ง ป๊าด ขอเงิน 20 บาทนะพระเอกช่องไหม คุณแม่ใส่
สุดยอด พ่ออย่าไป
ได้ล่ะ ขอเงิน 20 บาทวะนะ เบิ่งดู
20 บาทเจ้า
เดี๋ยวว่าปานนั้น
<laughs> เจ้ามีให้บ่ เดี๋ยวสิไปเอามาให้ เดี๋ยวสิไปเอามาให้ ค่าไข่ <laughs> เบิ่งดูคุณแม่
เอา เราขอนำเจ้า เจ้าก็เอาให้เรา
เออ เดี๋ยวสิให้ 100 ค่าเฮ็ดงานมื้อนี้ เออ ค่าเฮ็ดงานมื้อนี้ เดี๋ยวให้ 100
เออ ถ่ายอยู่นี่ไหม
เออ ถ้า โอ้ 20 บาทบ่ โอเค โอเค เอา ก็ยังเว้าให้ฟังแล้วว่า ถ้าตัดสินใจเด้อ 3 คืน นอนหลับ ตัดสินใจดีๆ
แบบใด
ถ้าสิเป็นพระเอกช่องผู้ใหญ่บ้านสายจวดนี่
โอ้
ก็ต้อง
จัดไป
เจ้าก็เว้าไป
ก็ต้องมีข้อแม้
แล้วข่อยก็บ่กิน คันเจ้าบ่พากินข่อยบ่กิน
เออ บ่ได้ว่า
รับปากเลย
เออ รับปาก ต้องรับปาก แต่ว่าสิมา แบบหวานตลอดเวลาบ่ได้
บ่มี บ่มี
เอาบ่ได้เด้ คันอยากเป็นพระเอกช่อง นี่ คันอยากเป็นพระเอกช่องอันผู้ใหญ่บ้านสายจ๊วดนี่ เจ้าก็ต้อง เจ้าต้องเลิก
ข้อยสิขอกับแม่แล้ว 100
บ่ได้ว่า ขอเท่าใดก็บ่ได้ว่า
ไปตัดผม
เออ เดี๋ยวจัดไปให้ 200 ให้ 200
ให้ 3 มื้อ บ่ ให้นอนคิด 3 มื้อ คันตัดสินใจได้ คันตัดสินใจได้ โอเคเลย เปิดรายได้มีซุมื้อ รายได้มี
เอาชาวโลกเขา
โทรศัพท์ใหม่ อยากได้หยังได้เบิด
เว้าวางใด
สายจ๊วด
เอาสัญญากันวางใดก่อน
เอ้า ก็บ่ทันได้ว่า ขั้นตอนต่อไปคือเข้าใจแล้วคำว่า 3 มื้อนี่
ง่ายๆ นะแม่
คันได้เป็นพระเอกช่องต้องมีข้อแม้เรื่องหวานนี่ละ เอาหลักๆ เลยคือเรื่องหวาน
หวานจ๊วดนี่บ่ หวานจ๊วยนี่บ่
ต้องมีข้อแม้
คือบ่หวานจังได๋
บัดนี้บ่ให้หวานว่าติ คันอยากเป็นพระเอกช่อง
เอาโอเค เดี๋ยวเอาเงินมาให้ก่อน
เออ ให้เซาหวาน
20 บาท
ให้คิด
เอา 20 บาทเอาไปหยัง
ให้เป็นข้อคิดเด้อ
แค่เรา
โอ้โห เอาแค่นี้ละ เดี๋ยวรอก่อน รอก่อน ได้แล้วครับพี่น้อง <laughs> 20 บาทตังเหรียญนะครับ ให้หลายให้เกินงบบ่ได้ เอา ขอ 20 บาทก็ให้ 20 บาท โอเคบ่
20 บาทน่ะ
บ่ ให้ส่ำนี้ละ ส่ำนั้นละ
ติ
เอาว่าได้ขออะไรเนาะ เอาผมไปแก้เรายังไปแก้อยู่เนาะ
เราก็ฟ้าวมา ฟ้าวมา อย่าไปเว้ากับมันลูกโกกเกกเด้ มันเดือด
โอ้ย เด้อ
โอเคเด้อ ให้นอนคิด 3 มื้อ
โอเค
คันรับปากหลานก็คือปั้น คันบ่รับปากก็คือบ่ปั้น แค่นั้นจบ
เดี๋ยวมื้อ
เลิกสาร
เดี๋ยวมื้อเนี่ยสิให้เราไปตัดผมให้มันหล่อ
นั่นนะ
ว้าว โอ้ แม่ข่อยคือสิให้หลายแล้ว 200 วัน
สายหวานครับ ขอบคุณพี่น้อง ขอบคุณ FC ผู้ติดตามทุกท่านนะครับ นี่คือสัมภาษณ์นะครับ เอนจิเนียร์กาจ น้องชายคุณแม่สุภาพ ครัวลำเพลินครับ สำหรับคลิปนี้ผู้ใหญ่บ้านสายจ๊วดลำเพลิน Official ก็คงสิเอาไว้ส่ำนี้ครับ คลิปหน้ามาพ้อกันใหม่ครับ ขอบคุณครับ และสวัสดีครับ
หัวแล้ว เจอกันพรุ่งนี้ เอา ปิดเลย โอ้ย บ่ทันทุ่งโลก พรุ่งนี้ก็มันจะมี โอ้ย หมอนี้ โอ้ยเนาะ
จวดครับ
ภาษาไทยมีภาษาผสมเนี่ย